หยกจะแอบไปขับรถเล่น
โอ้ โคตรเท่อะบินเดี่ยวอีกแล้วกูปวดเข่ามากเลยไม่ได้ขับนาน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็ช่อง Baiyok Strory Channel นะคะ วันนี้ ทิ้งลูกทิ้งผัวอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งพอดีว่าวันนี้นะคะหยกจะแอบไปขับรถเล่น ส่วนจะไปที่ไหนนั้น เราไปติดตามชมในคลิปพร้อมๆกันกันเลย อยู่นี่นะเดี๋ยวแม่กลับมาเข้าใจไหมเดี๋ยวแม่กลับมานะอยู่กับพ่อนะเดี๋ยวแม่กลับมานะเข้าใจไหมอ้วนแล้ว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 ไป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 ก่อนไปก่อน ชอบเหลือเกินลูกตาวัวนี่โอ้ยเหนื่อยยังไม่ออกไปไหนเลยเหนื่อยละเดี๋ยวมานะครับบ๊ายบายก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะหยกก็มีเว็บเกมสนุกๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะก็คือเว็บ @club289VIP นะคะซึ่งเว็บนี้นะคะมีเกมมากมายหลากหลายเกมให้ท่านได้เลือกเล่นเลยเช่น Happy Jump ยิงปลา Treasure Dash ตีตุ่นอะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะเลยใครอยากเล่นก็ลองแอดไปดูนะคะ @club289VIP นะคะอย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะคะทุกคนไปไปไป เราไปกันดีกว่าไม่ได้ขับนานละ
<laughs> นี้พี่เลมาอีกแล้วพี่เลแกสักอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเอแพนปาร์คนะคะซึ่ง เราไม่ได้ไปนานมากมากของมากของมากแล้วไปหาถ่ายรูปเล่นที่เอแพนดีกว่า น่าจะสวย หลังจากที่ฝนไม่ตกมาเป็นเวลา3 วันแล้ว แล้วก็ควรจะออกไปขับรถบ้างอันนี้คือแดดจ้ามากเนื่องด้วยว่าอากาศฤดูหนาวกำลังจะเข้าเนาะ มันก็เลยทำให้แบบมีลมเย็นๆพัดมา เราก็เลยไม่ค่อยร้อนเห็นไหมเสื้อโอฟักอ่ะเป็นเสื้อสายป่านะทุกคนมีขายแล้ว S M L XL 2XL นะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจโอฟักเลซ่าเลสซิ่งชาแนลนะคะ ราคาเริ่มต้นที่590แขนสั้นก็มีนะทุกคนแต่แขนสั้นจะเป็นลาย R1M เริ่มต้นที่390 บาทฮูดก็มีจะเข้าหน้าหนาวแล้วจัดโปรช่วงนี้จัดโปรหนักมากก็คือแบบว่าเสื้อแถมแมสนะคะทุกคนแถมติ๊กเกอร์ด้วย2แผ่นใครอยากได้ก็ทักมาเลยนะในเพจ แต่งั้นเราไม่รอช้าเดี๋ยวเราขี่รถกันไปเลย โอ้ หลุมใหญ่มากดีนะไม่มาเร็วคิดไปคิดถูกว่ามาตอนนี้คือรถแบบเยอะมาก ไอ้รถอะไรอ่ะเฮ้ยน่ารักดีรถอะไรวะรุ่นอะไร ไอ้น่ารักดีอ่ะ โคตรเท่อ่ะ ยามาฮ่าหรือฮอนด้าวะ มันเป็นรถโบราณอ่ะเออน่ารักน่ารักน่ารัก ไปก่อนนะพี่ เออเชื่อพี่เขาเลี้ยวกูตรงพี่เขาเลี้ยวเอาชี่ค่อยๆไต่ไปหนูไปด้วยนะหนูไปด้วยหนูไปด้วยหนูไปด้วย โอ้ยหนวกหูท่อ ขอจอดมัดผมก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคหมวกมันหลวมแล้วหยกต้องมัดผมช่วยมันถึงจะช่วยได้เอ้ยรถตำรวจไม่ใช่รถตำรวจรถทหารน่ารักอีกแล้วเดี๋ยวนี้พูดผิดพูดถูกเร็วไม่งั้นมุมกล้องมันจะไม่ได้เลยอะ เพราะว่า หมวกมันหลวม มันเป็นหมวกไซส์พี่เลไงหมวกไซส์หยกยังไม่ได้ติดกล้องสักทีเดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะรีบเอาไปติดกล้องนะคะทุกคนจะเป็นหมวกใบใหม่ที่ยังไม่เคยมีจะซื้อใหม่ด้วยส่วนจะเป็นลายอะไรนั้นเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันในช่องหยกนะคะโอ้ฮอน หายใจไม่ออกเราไม่กล้าขี่รถเข้าไปเรากลัวพี่หลวดจับเดี๋ยวไฟเขียวก่อนเราค่อยไปเราค่อยขยับไป
อันผู้สาวเจ้าคือว่าใส่หมวกกันน็อกเจ้าถือหมวกให้ยัง มีหมวกกันน็อกไม่ใส่อ่ะอันตราย โอ้ยเย็นแท้ เย็นเลยอะ รู้สึกขนลุกกดตังก่อนไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทเลย เขารอสัญญาณไฟเขียวเหรอ โอเคทุกคนมาถึงไม่ใช่มาถึงมาเกือบถึงเอแพนพาร์คแล้วนะคะไม่ได้มานานมากกี่เดือนได้วะ 3-4 เดือนได้ ไม่ได้มานานมากจริงๆ ก็อย่างที่หยกบอกเนาะเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่สวยนะหยกว่าถ้าหากว่าข้างๆแบบสะอาดตาเนาะแล้วคือตอนคืนเขาเปิดไฟอ่ะเขาเอาเสาไฟมาตั้งไว้เงี้ยเขาเปิดไฟคือแบบ ตอนคืนอะสวยมากเหมาะกับการถ่ายรูป ถ้าเส้นนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้โคตรแจ่มเลย แต่มันจะเป็นได้ไหมแค่นั้นแหละ กว่าจะเป็นหยกแก่พอดี ไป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 อากาศเย็นมากเลยอ่ะคือซ้ายขวาต้นไม้อากาศเย็น เย็นแบบเย็นน้ำแข็งอ่ะมันไม่หนาวนะมันเป็นเย็นอ่ะแต่เขาฤดูหนาวแล้วเนาะถึงแล้วเห็นไหมเห็นเครื่องบินไหมทุกคนนู่น ว่าแต่เขาจะมีงานอะไรวะเขาจะมีคอนเสิร์ตหรอ เรามาคนเดียวบินเดี่ยวอีกแล้วกู ไม่ต้องอะไรเยอะมาก บินเดี่ยวง่ายๆ บินเยอะแยะ ฮะ ข้างบน ว้าว หลากหลายกลุ่มมาก ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ปวดเข่ามากเลยไม่ได้ขับนาน เดี๋ยวหยกขอตัวถ่ายรูปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว กลับไปบ้านพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน